เสียงอะไร จะบ้าหรือไง มันไม่ถูก
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
First blood.
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
มันไม่ถูก
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
Double kill.
มีอีกไหมไอ้งามไส้
Double kill.
อ้าวเฮ้ย
Triple kill.
อย่าดีกว่าไอ้น้อง เฮ้ย เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
นั่นไง
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
บ้าข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
Shut down. A blue team tower has been destroyed. Ultimate.
เด็กๆไปน้อง
Onslaught. Shut down.
Nope. เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
Double kill.
พี่ไม่ได้แพ้แต่พี่ออมให้ ไม่ขนามือพี่เลย ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
Tower has been destroyed.
บ้า ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน
Ultimate.
อ้าวเฮ้ย
Double kill. Double kill.
พี่ไม่ได้แพ้แต่พี่ออมให้
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
Ultimate.
กล้าขนาดนี้เลยเหรอ เอาแล้วผมจะทำอะไรให้
A red team tower has been destroyed.
ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
A red team tower has been destroyed.
ไอ้ เปียก ข้าละสงสารเองจริง
Ultimate. Shut down.
บ้า
Double kill. Ace.
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
Ultimate. Shut down.
อย่าดีกว่าไอ้น้อง ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่ <laughs> เด็กๆไปน้อง
Double kill.
ไอ้เปียก ข้าละสงสารเองจริง
A red team tower has been destroyed.
บ้า
Ultimate. Double kill.
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
Ace. Shut down. A blue team tower has been destroyed. Down.
แม่มันจะหอมฉุย
Onslaught. Ace.
ใจเย็น บ้า เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
Execute.